ชาล็อตชี้แจงสถานะหนุ่มในภาพหลุด อ้อนขอบคุณปะป๊อนณวัฒน์คอยสั่งสอนตบตี กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าในหมู่สาวกคู่จิ้น อิงฟ้าชาล็อตอย่างมากจากกรณีเพจดังปล่อยภาพหลุดของ ชาล็อตออสตินกับหนุ่มหน้าใสรูปร่างหน้าตาคล้ายนักแสดงซีรีส์วายรายหนึ่ง ในอิริยาบถ สนิทสนมแนบชิดจนทางบอสตินณวัฒน์ต้องออกมาเฉ่งว่าทั้งคู่เป็นแค่เพื่อนกันเพราะมีกฎห้ามมีแฟน ถ้าแหกกฎจะมีแฟนจริงตนจะส่งผ้าอ้อมเด็กกับขวดนมไปให้ ล่าสุดชาล็อตได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงแบบเต็มๆว่า หนุ่มปริศนาคนดังกล่าวเป็นแค่เพื่อน ไม่ใช่แฟนถ้ามีแฟนจะบอกอย่างแน่นอนเพราะไม่ชอบปิดบัง ก่อนที่ในงานคอนเสิร์ตของอิงฟ้า ทางชาล็อตยังได้ออกมาพูด ขอบคุณปะป๊านะคะ คอยตบตีไกด์ทางให้เด็กคนนี้ได้มีอนาคตที่ดีขึ้น หนูเข้าใจว่า หนูเป็นเด็กที่ดื้อมากๆคนหนึ่งเลย แต่หนูก็รักปะป๊ามากๆนะคะ